รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ใครมีความโสดเรามีความสนุก เพลงฮิตติดชาร์ตมาเจอมาเจอ
ธนบุรีวาไรตี้
เย้
สวัสดีค่ะ
มาแล้วนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ
ใช
มามาอยู่กับเราสองคนนะครับ
่
วันนี้พีเจไผ่หน้าตาเปลี่ยนไปนะครับ
ไม่ใช่ค่ะ
วันนี้มาอยู่กับพีเจแมน
อันนี้ไผ่ไผ่โดนหนอนแทะเหรอคะ
ไผ่โดนไผ่โดนอย่าเรียกว่าหนอนแทะแถวบ้านเรียกว่าปวกกินนะครับ
อ๋อเหรอคะ
อ่าวันนี้นะครับมาอยู่กับผมพีเจแมนธีรเศรษฐ์ชูศรีสิทธิ์นะครับพีเจอารมณ์ดีมีดีกรีเป็นซุปตาร์ครับผม
โอ้โห
อ่า
สโลแกนเขาเลิศมากนะคะ
เป็นไง
สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ อยู่กับพี่เจเมโยนะคะ สวยพอประมาณถ้าได้ทานแล้วติดใจมั่ว
อะไรนะสวยทรมานถ้าได้ทานอ๋อนึกว่าสวยทรมานถ้าได้ทานแล้วจะติดใจอ่ะวันนี้มาอยู่กันนะครับในตรีมของคริสต์มาสนะครับเราสองคนก็
สวยพอประมาณ ค่ะ
Jingle Bell Jingle Bell Jingle all the way
จริงก็ อ๋อแล้วเว้ยเฮ้
นะครับ ไม่เล่นแล้ว
อ่ะ อ่ะทำไมอ่ะ
เจอแห่ไปนี่จบเลยนะฮะอ่ะยังไงแล้วก็ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังรับชมอยู่นี้มีความสุขทุกท่านด้วยนะครับในวันคริสต์มาสนั่นเองแต่อย่าลืมสำหรับช่องทางการติดต่อของเราครับเมย์
ใช่แล้วค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ ทางเว็บไซต์คลิกเข้าไปเลยค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท ธนบุรี ดอท ที วี ก็จะเห็นหน้าอลัมอลามนะคะของ พี เจ แมน ค่ะและหน้าตาสวยๆแบบนี้ของ
ใช่แล้วนะครับ
พี เจ เมโยรวมไปถึงศิลปินที่หมุนเวียนกันเข้ามาที่รายการของเราด้วยค่ะ
เห็น ใช่ นี่ศิลปินหรือวงเวียนชีวิต
ฮะ
เห็นมีหมุนได้ด้วย
ศิลปินที่แบบว่าหมุนเวียนมามากหน้าหลายตา
เอ อ
คับข้างนะคะ และอีกช่องทางที่ติดต่อพวกเราสองคนได้ง่ายๆโทรศัพท์มือถืออืม
ใช่ แสดงความคิดเห็น แสดงความคิดเห็นกันมาได้นะครับทาง เอส เอ็ม เอส ของเรานะครับ สี่แปดต่อหนึ่งสองห้าเฮ้ เราต้องคึกคักไง
อ๋อเหรอ
สี่แปดต่อหนึ่งสองห้าเฮ้
เฮ้
เออต้องอย่างงี้
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
สี่แปดต่อหนึ่งสองห้าเฮ้
เฮ้ เออหรือว่าทางแอปพลิเคชัน
ดู ดูอลังไง
แอปพลิเคชันของเรานะคะ
ครับ
ดูปากน้องเมย์นะคะ
หยอ
แอปพลิเคชัน
หยอ
ธนบุรี เอฟ เอ็ม ดูปากอีกทีนะคะธนบุรี เอฟ เอ็ม เหมือนน้องนิชาไหม
ฉันระเบื่อแกตรงเนี้ย
อ๋อเหรอ นี่แหละช่องทางการติดต่อง่ายๆนะคะ กับรายการธนบุรีวาไรตี้ของเราค่ะ
ใช่แล้ว
วันนี้คึกคัก
วันนี้คึกคักทำไมอ่ะ
มีหนุ่มๆมา
มีศิลปินหนุ่มของเรานะครับมาสองคนนะครับวันนี้นะฮะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับต้อนรับศิลปินของเราเลยนะครับกับน้าสักเสือหวานและคุณต้นมีนาครับผม
ค่ะ เย้ โอ้จริง
วันนี้เชิญนั่งครับเชิญนั่งครับอ๋อฮอ
ค่ะค่ะค่ะเชิญนั่งค่ะเชิญนั่งค่ะ
เห็นไหมสีแบบทำเราหมองเลยอ่ะ ไม่อยากจะพูดอ่ะ
จริง เขาแต่งตัวมาแบบเข้าธีมกันนะ
<laughs>
พี่พี่ดูแบบว่า
ทำไมฮะ
พี่ต้นมานั่งข้างนี้ดีกว่าค่ะ
ว่าเราเราผิดวันมากกว่า
เออเออ
<laughs> เราผิดวันมากกว่า
ทำไมอ่ะ
จริงๆมัน Merry Christmas นะวันนี้
คะ
Merry Christmas ครับวันนี้นะฮะ
ใช่
อืม
ก็เราก็เลยมาธีม
ธีม
เขียว
เขียว
คิดมากค่ะ
แดง
แดง
ใช่
ธีมคิดมากนะไม่ใช่ธีมคิดมาก
นี่บอก
เมื่อเมื่อเช้าก็เตรียมว่าจะหยิบหมวกแดงมาอยู่
ค่ะ
เอ๊ะจะจะผ่านมาได้หรือเปล่าก็เลยไม่กล้า
ใช่ไหม อ๋ออีกอย่างหนึ่งกลัวคนทักผิดด้วยนะฮะ
อ๋อ
ใช่ครับ
นึกว่าเป็นพี่ต้อย
เป็นไม่ใช่
<laughs> อ่ะให้แนะนำตัวกันก่อนดีกว่าครับ
ไม่ใช่ ค่ะเริ่มต้นที่ด้านขวามือของเมย์ก่อนเลยค่ะ
ครับผม
ครับสวัสดีครับน้าสักเสือหวานนะครับ เจ้าของผลงานเพลง ห้าสิบ ยังแจ๋ว
ครับ
แล้วก็ใหม่ล่าสุดครับ ซิงเกิลใหม่ หัวใจไก่แจ้ ฝากไว้ด้วยนะครับ
อ๋อ
หัวใจไก่แจ้นั่นเองนะครับ
ค่ะอีกหนึ่งท่าน
อีกหนึ่งท่านนี่มีเพลงที่ฮิตติดชาร์ตกับ แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า
คิดมาก
ลูกทุ่งกรุงธนของเราด้วย
ฉันไม่เคยลืมเธอแม้จะไม่เจอกันนาน
แม้จะไม่เจอกัน
น่ารัก
เฮ้
นานโอ้โห
ตรงเนี้ย น่ารักตรงเนี้ย
มันมาก
เห็นไหม ไม่ใช่อะไรที่เราร้องได้เนี่ยเพราะว่าคุณผู้ฟังเนี่ยขอกันมาเยอะมาก
จริงๆค่ะ
นะครับเพราะว่าคุณต้นเนี่ยเขาแจกบัตรเติมเงินให้กับคนฟังแล้วก็ เอส เอ็มเอส
ค่ะ
มาหาเราเพื่อเป็นการเรียกยอดดาวน์
ใช่ วันละห้าสิบบาทนะคะ
โอ้
เว้ย
เฮ้ย
ย
นี่ก็ไม่แก้
นี่ก็ไม่แก้นี่ก็พยักหน้าใช่ใช่
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวจะใช่หรือเปล่า
นี่คือ เล่าเล่าให้คุณผู้ฟังคุณผู้ชมได้ฟังกันนิดนึงนะคะเพราะว่าตอนจัดลูกทุ่งประมาณ
ครับผม อ่า
ห้าหก เดือนที่แล้ว
อ่าฮะ
ห้าหก เดือนที่แล้วนะคะ ขอเพลงของคุณต้นมีนามาเยอะมาก
ครับ
เพลงไม่เคยลืมเธอแล้วมีอีกหนึ่งซิงเกิลซิงเกิลแรก
อ่าไม่จำเป็นต้องเจ็บครับ
โอ้เยอะมากเลยชอบ
ไม่จำเป็นต้องเจ็บ
เพลงนี้หนูก็ชอบนะคะ
ครับผม
เดี๋ยวคุณต้นเล่าดีกว่าว่าเป็นไปเป็นมายังไงสำหรับซิงเกิลแรก
ครับผมก็ก่อนอื่นก็
อืม
สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับผมต้นมีนาครับอ่าซิงเกิลแรกครับไม่เคยลืมเธอครับผมเป็นซิงเกิล ที่ตั้งใจทำมากเลยเพลงนี้เพราะว่าครูเพลงเขาตั้งใจเขียนให้ผมก็ตั้งใจทำมากเลยครับ
อืม
ทำตั้งแต่ ดูลายกลองกีตาร์โซโล่ลายโอ้โหผม
ครับ
ค่ะ
ผมนั่งดูมาแก้บ่อยมากอะเพลงเนี้ย
คือคือดูหมดไม่ว่าจะเป็นลายกลองลายกีตาร์ลาย
ใช่ ใช่
ค่ะ
ปาเก้ลายพื้น
ดูจน
ไม่ไม่ไม่อันนั้นพื้นอันนั้น
ลายผ้ามงผ้าม่าน
ดูจนครูเพลงเขาแบบจะดูอะไรนักหนาอะไรประมาณนี้
พื้น
<laughs>
<laughs> ก็คืออ่านเครื่องๆประมาณนี้ครับจริงๆก็ผมตั้งใจทำครับอยากให้ออกมาดีครับก็ขอบคุณที่ให้การตอบรับอย่างดีเลยครับขอบคุณแฟนๆเพลงลูกทุ่งกรุงธนด้วยนะครับแล้วก็ทุกท่านที่ชมอยู่ด้วยนะครับผม
ครับผม ครับ
แฟนคลับเขาเยอะด้วย
แม่ปลื้มปริ่มแทนเลยจริงๆนะครับส่วนน้าสักครับน้าสักน้าสักเข้า
ค่ะ ห้าสิบยังแจ๋ว
อ่าห้าสิบยังแจ๋วให้พูดถึงซิงเกิลของตัวเอง
ครับ ครับ
นิดนึงที่มาที่ไปค่ะ
อ๋อที่มาที่ไปของ ห้าสิบ ยังแจ๋วที่
ครับผม
มานำเสนอช่วงก่อนหน้านี้ก็คือเป็นการต่อยอดดีกว่านะครับ เมื่อสักประมาณ สามสิบ ปีที่แล้วเนี่ย
ค่ะหนูเกิดไม่ทันค่ะต้องหันหน้าไปทางแม่
อ่า ครับ
เฮ้ย
พี่แอลยอดรักสลักใจได้ร้องสามสิบยังแจ๋วเนี่ย
อ๋อ
คือผมก็ไม่ทัน
คิดว่า
อันนี้ก็ไม่ทันใช่ไหม
เหมือนกันนะไม่ทันเหมือนกันนะครับเพิ่งไม่ทันเมื่อกี้
ทุกทุกทุกท่านก็คงเคยฟังนะฮะอาจจะไม่ใช่เวอร์ชั่นพี่แอลก็ได้
อ๋อค่ะ
ครับ
ค่ะ
เวอร์ชันอื่นๆเพราะว่าเพลงนี้มีหลายคนนำมาร้องนะฮะ
ผม
ค่ะ
ครับ
แล้วก็เป็นบทเพลงที่ คือทุกงานอะถ้าไปงานไหนไม่ไม่ได้ยินสามสิบยังแจ๋วนี่ถือว่าน้อยมากหรือว่าแทบไม่ได้มีเลยฮะ
ค่ะ
อ่าถ้าอย่างนั้น
อยากจะรู้ต่อ
ครับผม
ห้าสิบยังแจ๋ว
ต่อยอดเป็นไง
ขอสักนิดนึงก่อนดีกว่าก่อนที่เดี๋ยวเราจะไปพักเบรกนะครับ
อ๋อจะ
ขอให้น้าสัก sample สักนิดหนึ่งครับผม
ได้ครับเดี๋ยวค่อยมาฟังรายละเอียดเนาะอ่ะ
ครับ
เมื่อก่อนสามสิบยังแจ๋วนี่ห้าสิบแล้วก็ยังดูใช้ได้
เรียกกีตาร์ทำไม
ความสวยไม่รุ่งโรยเท่าไร
เฮ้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 
ฮะฮะฮะ
ยังดูเก๋ไก๋
ฮะฮะ
สดใสโสภ
นี่
ี
ตัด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 
แหละ
อ่ะแค่
อ่า
โอ้โห
นี้ก่อน
เตรียมมาเลย
แม่ ลงช่วยได้ถูกจังหวะเป๊ะเลยนะฮะ
ค่ะ
นี่เรากีตาร์มาเคาะนะเมื่อกี้
<laughs> ผมก็นึกว่าจะเอากีตาร์มาเก่านะฮะ
แม้
อ่ะ
แค่เบรกแรกยังสนุกสนานแบบนี้นะคะกับธนบุรีวาไรตี้ของเรานะคะสองหนุ่มยังอยู่กับเราอยู่ตลอดทั้งรายการเลยรับรองว่าแซ่บมากขึ้นอย่างเดิมนะคะกว่าเดิมอย่างแน่นอนแต่ต้องไปติดตามในเบรกหน้าค่ะ
แน่นอน ครับผม ครับ เบรกหน้าเจอกันนะครับในรายการธนบุรีวาไรตี
วาไรตี้
้
ร่วมโหวตศิลปินในดวงใจจาก เจ็ด ค่ายเพลงที่คุณชื่นชอบ กับกิจกรรม Dinner with Singer ครั้งที่ สอง ลุ้นไปดินเนอร์แบบ Exclusive ที่ห้อง Stella Palace Buffet บนตึกใบหยกสกายชั้น เจ็ดสิบเก้า พิมพ์ ดี หนึ่ง โหวตให้ต้นมีนาจาก My Friend Entertainment พิมพ์ ดี สอง โหวตให้นุชวิลาวันจากอาสยาม พิมพ์ ดี สาม โหวตให้ยิ้มสุทธิดาจากชัวร์เอนเตอร์เทนเมนต์ พิมพ์ ดี สี่ โหวตให้ไทยวัชรินทร์จากลูกทุ่งแฟนเทเชีย พิมพ์ ดี ห้า โหวตให้ข้าวทิพย์ธิดาดินจากแกรมมี่โกลด์ พิมพ์ ดี หก โหวตให้ไอซ์อูคูเลเล่จากรถไฟดนตรี พิมพ์ ดี เจ็ด โหวตให้โน้ตมหัศจรรย์จาก บี บี Record หนึ่งโหวตต่อหนึ่งศิลปิน ส่งมาที่ สี่แปดตองหนึ่งสองสาม เริ่มโหวตได้แล้ววันนี้ถึง สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ตั้งแต่เธอเข้ามา ทำให้ใจฉันเปลี่ยนไป ว วันเวลาทำให้เราใกล้จนเริ่มอ่อนไหว และทำให้ฉันนั้นรักเธอหมดทั้งใจ และเธอก็เข้าใจดี ความรู้สึกที่เรามีนั้นมันมากเกินกว่าเพื่อนกัน แต่ทุกครั้งที่เดินด้วยกันดูเหมือนเราจะห่างไกล แค่เพียงอยากรู้ว่าฉันคือใคร คือคนรักเธอใช่ไหมโปรดบอกฉันบอกซ้ำๆให้ฉันมั่นใจ เพราะสิ่งที่เธอทำมันทำให้ฉันไม่แน่ใจว่าฉันอยู่ในฐานะอะไรสำหรับเธอบอกฉันที่ว่าเรา คบกันใช่ไหม ทำไมไม่กล้าบอกใครว่าเรารักกันต้องปิดไว้อยู่อย่างนี้ มันทรมานทุกครั้งเหมือนเป็นเพียงคนที่ไม่สำคัญ ในหัวใจเธอ คำว่ารักที่เธอบอกกันให้ฉันฟังทุกๆวัน แต่ทุกสิ่งที่เรามีนั้นมันสวนทางกับสิ่งที่เราเป็น แค่เพียงอยากรู้ว่าฉันคือใคร คือคนรักเธอใช่ไหมโปรดบอกฉันบอกซ้ำๆให้ฉันมั่นใจ yeah. เพราะสิ่งที่เธอทำมันทำให้ฉันไม่แน่ใจว่าฉันอยู่ในฐานะอะไรสำหรับเธอ บอกฉันที่ว่าเรา คบกันใช่ไหม ทำไมไม่กล้าบอกใคร ว่าเรารักกันต้องปิดไว้อยู่อย่างนี้ มันทรมานทุกครั้งเหมือนเป็นเพียงคนที่ไม่สำคัญ ในหัวใจเธอ เพราะสิ่งที่เธอทำมันทำให้ฉันไม่แน่ใจว่าฉันอยู่ในฐานะอะไรสำหรับเธอ บอกฉันที่ว่าเรา คบกันใช่ไห ทำไมไม่กล้าบอกใครว่าเรารักกัน เธอปิดไว้อยู่อย่างนี้ มันทรมานทุกครั้งเหมือนเป็นเพียงคนที่ไม่สำคัญ ในหัวใจเธอ บอกฉันที่ว่าเรา คบกันใช่ไหม ทำไมไม่กล้าบอกใคร ว่าเรารักกัน เธอปิดไว้อยู่อย่างนี้ มันทรมานทุกครั้งเหมือนเป็นเพียงคนที่ไม่สำคัญ ในหัวใจเธอ
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของเราแล้วนะครับกับรายการธนบุรีวาไรตี้มาแน่นอนนะครับเมื่อกี้
alert มากเลยนะ
ได้ไปชมแล้วนะกับมิวสิกวิดีโอของเรานะครับกับ
ค่ะ ไม่เคยลืมเธอ
ใช่แล้วเมื่อกี้
ถึงแม้ไม่เคยไม่เจอกันนาน
เอาต่อสิ
<laughs> อะไรลืมอ่ะ ลืมลืมเปลี่ยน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 ไปนะคะ
อ่า
เมื่อกี้จบไปแล้วนะคะสำหรับ เอ็ม วี ไม่เคยลืมเธอจากพี่ต้นมีนานะคะ
ครับผม อย่าลืมด้วยตอนนี้นะครับใครที่อยากจะมาพูดคุยกับเรานะครับทาง เอส เอ็ม เอส ส่ง เอส เอ็ม เอส มาได้นะครับทาง สี่แปด ต้นหนึ่งสองห้าเฮ้
ใช่แล้วค่ะ ส่งมานะคะ สิบแปดตอนหนึ่งสองห้าค่ะ
อ๋อลืมลืมลืม
ลืม
ทั้งแบบว่าเนื้อหาของเพลงก็โดนใจนะคะ
ครับ
เอ็ม วี ก็สะเทือนใจเพราะว่าเหมือนมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นหลายๆคู่นะคะ
สะเทือน
เกิด
เออ
เกิดเหตุการณ์จริงในชีวิตหรือเปล่าถึงว่าเอามาเป็นเพลงนี้
แต่ แต่ที่สะ สะเทือนใจมากกว่าคือนางเอก
ยังไง
เอ็ม วี นะครับเป็นนางเอกที่
มันเป็นยังไงครับใน เอ็ม วี เขา
สะเทือนใจมากเพราะว่าเป็นรู้สึกว่าจะเอาสกอยประจำคลื่นของเราไปแสดง
ไม่ใช่เป็นน้อง พี เจ นะคะที่คลื่นลูกทุ่งของเราด้วย
อ๋อเจเจครับเจเจ
ครับผม
นะคะ พี เจ ชนาการนะคะ ที่ เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้าน้องการน่ารัก
อ่า กับน้องกันดานของเรา
ไม่
นะฮะไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ค่ะน้องการ
ไม่ใช่
เอาทุก
กับพี่ต้นมีนา
น้องการ
อ๋อน้องการ
ใช่น้องการ
เป็นไงบ้างฮะสำหรับมิวสิกวิดีโอตัวแรกครับ
ก็จริงๆจริงๆเพลงนี้ซิงเกิลแรกแต่ผมทำ เอ็ม วี เพลงที่สอง
ครับ
เพลงแรกผมทำไม่จำเป็นต้องเจ็บไปก่อนนะฮะพอเพลงนี้
อ๋อ
อ๋อ
ผมก็ใส่รายละเอียดไปกว่าเดิมเยอะกว่าเดิม
ครับผม
ค่ะ
นั่งเขียนบทเองแล้วก็มาแจกแจงว่าจะต้องรับอย่างนั้นอย่างนี้คือผม
อ่า
คิดบทเองเขียนบทเองแล้วก็กำกับเองหมดเลย
ครับผม
แล้วก็ให้มุมกล้องมาช่วย
ไม่มีสลิงไม่มี
อ๋อ
ไม่มีไม่มี
stand-in
stand-in ครับ
ค่ะ
นะครับ
อันนั้นไม่ใช่บทบูค่ะ
ถ่ายจริงเล่นจริงฮะ
กอดจริงด้วยตอนท้าย
พูดถึงว่าเออใช
กดจริงด้วยครั่บ
น่า
มีแบบว่ามีบท love scene ด้วย
มี ซี จี ซี จี นิดหน่อย
ใช่ดูดูดีนะคะ
นิดหน่อยนิดหน่อย
ครับผม
พูดถึงที่พี่ต้นบอกว่าเขียนเองแต่งบทเองแสดงว่าในชีวิตจริงเนี่ยจะต้องมีบทเรียนอะไรแบบนี้มาหรือเปล่าเลยแบบว่ามาแต่งได้แต่งเป็นเพลงได้ทำเป็น เอ็ม วี ได
อ๋อ
้
ก็คืออารมณ์ล้วน
อารมณ์ล้วนๆครับออกมาจากชีวิตจริงล้วนๆเลยครับ
ชีวิตจริงเห็นไหม
อ่าเพราะช่วงนั้น
ต้องเล่าต้องเล่าแล้วล่ะ
อ่าเพราะช่วงนั้นแบบเอ่อยังไงเรามีแฟนมีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ๆครับ
ช่วงช่วงที่แต่งเพลงไม่เคยลืมเธอเอ่อที่ได้เพลงไม่เคยลืมเธอมา
อื
ครับผม
เพราะว่าผมจะได้ประมาณนี้นะครับครูเขาก็บอกพล็อตเข้าไปใช่ไหมเขาก็แต่งมา
ม ค่ะ
บอกแสดงว่ามีความรักนี่เลยเขาก็บอกเงี้ยอ่า
อืม
ช่วงนั้นผมก็
อืม
ก็มีแฟนมีอะไรจีบกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
โทรไปก็ไม่ค่อยรับโทรศัพท์เราร้องเพลงอยู่อะไรเงี้ยคือมันมันมันเหมือนกับนี่ผมเที่ยวออกมาหมดเลยเป็นเป็นเรื่อง
ค่ะ อ่า อ่าอ่า
ครับผม
อ
จริงเลย
อ๋อก็คือมาจากเหตุการณ์จริง
ืม
ใช่เพราะว่าช่วงนั้น
ด้วย
ค่ะ
ผมร้องเพลงตามผับตามร้านอาหารมาตั้งแต่ปีสี่สี่แล้วนะครับ
อ๋อ
ครับผม
นานมาก
นี่แหละก็เหมือนพี่เอ่อพิธีกรคู่เราเลยนะคะพี่เจแมนเวลาแฟนโทรมาก็ไม่ค่อยรับค่ะเพราะว่าอยู่กับกิ๊กค่ะ
ทำไมครับ เนาะ
ผมไม่มี ผมมีที่ไหนแฟน
อยู่กับกิ๊ก
<laughs> เมา
เพราะว่าส่วนมากเนี่ยผมจะเอาเอ่อเอาแฟนเก็บไว้ในใจคนเดียวเลย
ยังไงคะ อ๋อ และที่ที่อยู่ข้างๆนะคะ
คนใดในดวงเจียว
ไม่ส่วนข้างนอกเนี่ยไม่ได้นับ
อ๋อ อันนี้ไม่เกี่ยวกับหนูนะคะมามาพูดถึงเพลงเมื่อกี้นี้ห้าสิบยัง
ครับผม น้าสักน้าสักบ้าง
ห้าสิบยังแจ๋วยังเล่าไม่จบเลยอ่ะ
อ่าต่อจากเบรกที่แล้ว
อ๋อ
ค่ะ
ครับก็เล่าต่อแล้วกันนะครับหลังจากที่เมื่อสามสิบกว่าปีที่แล้วสามสิบยังแจ๋ว
ค่ะ
พี่แอลร้องไว้แล้วก็คนที่แต่งเพลงนี้ก็คือครูรบบุรีรัตน์หรือว่าอ่าครูวิเชียร
ครับ
ค่ะ
นะครับ
ผม
ก็ผมเป็นลูกศิษย์ในเรื่องของแต่งเพลงก็เลย
อ
ครับ
ขออนุญาตครูครับ
ืม
ผมขอสานต่อแล้วกันนะเป็นภาคสองของสามสิบยังแจ๋ว
สามสิบ
อ
แล้วกัน
อืม
ืม
แต่ว่าจะคนละเนื้อคนละทำนองนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ไม่ไม่ได้เอาทำนองของครูมา
ครับผม
ก็เลยแต่งเป็นห้าสิบยังแจ๋ว
ห้าสิบยังแจ๋ว
ใช่ครับ
แสดงว่าเราต้องไปแบบว่าพบเจอผู้หญิงที่อายุห้าสิบและสามารถมาแต่งได้หรือว่ายังไงคะ
อ่า สมัยนี้นะฮะเดี๋ยวนี้ห้าสิบหกสิบยังดู ยังดูเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่
ปิ๊งอยู่เลยใช่ไหม
เออ
เลยนะฮะ
อืม ก็เหมือนกับท่อน
เมื่อเมื่อเมื่อสามสิบปีที่แล้วก็บอกว่าถ้าถึงสามสิบแล้ว ยังสวยอยู่ก็ถือว่า
ถือว่าโอเคแล้ว
โอเคแล้วแต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่
ค่ะ
ทุกวันนี้ไม่ไม่ได้แล้วนะครับ
แล้วนะครับ นวัตกรรม
อืม
เอ่อเวชสำอางต่างๆเดี๋ยวนี้ทำให้คน หนุ่มหล่อสวย
ห้าสิบก็ดูเหมือน
ครับผม
งามใช
สามสิบ
อืม จ่ริงๆ
ครับ
อืม
แล้วจริงๆแล้วเนี่ยอย่าเรียกอย่าเรียกการร้อยไหมหรืออะไรว่าเป็นศัลยกรรมนะครับ
ครับผม
ค่ะ
เพราะว่าหัตถกรรมล้วนๆนะฮะ
<laughs> ผักคอล้วนๆใช่ไหม
หัตหัตถกรรมบนใบหน้า
นี่เลยนี่เลย
ใช่ ก็ขอให้เรียกว่าหัตถกรรมล้วนๆเลยว่ะ
ก็ทำให้ผู้หญิงดูดีขึ้นก็เป็นที่มาของเพลงห้าสิบยังแจ๋ว
ใช่ครับ
ครับผม
ใช่ไหมคะ และอย่างเมื่อสักครู่นี้ค่ะน้าสักบอกว่าเรายังมีอีกหนึ่งซิงเกิล
ครับ
ใช่ครับ
ซิงเกิลล่าสุด
ซิงเกิลล่าสุดอัลบั้มชุดที่สามก็คือหัวใจไก่แจ้นะครับ
อื
หัวใจไก่แจ้
ม
ครับ
อันนี้นี่ทำทำเอ่อทำเพลงนี้นี่อยู่ในสังกัดไหนครับ
อยู่ตอนนี้มาอยู่สบายดีเรคคอร์ดนะครับ
สบายดีเรคคอร์ด
ครับของพี่ต้อมเสรีรุ่งสว่าง
ค่ะ อ๋อ
อ๋อครับผมซึ่งก่อนหน้านี้นี่จะอยู่ที่ My Friend Entertainment
My Friend Entertainment ใช่ครับ
ค่ะ
อ่านะฮะแล้วแล้วมีใครบ้างครับที่มาอยู่ในอ่าค่ายใหม่ค่ายนี้ครับ
ค่ายใหม่ตอนนี้ก็มีคุณบินกนิษฐ์พันธ์
ศิลปินค่ะอืมค่ะ
ครับผม
ต้นมีนาน้าสักเสือหวาน
ครับ ครับ
แล้วก็น้องเบิร์ดณัฐวุฒินะครับ
ค่ะและก็น้องเมย์พฤษภาค่ะ
อ๋อ
จ้า
ครับกับแมนกัญญาด้วยนะฮะ
<laughs>
โอ้ยจะไปอยู่กันทำไมหมดเนี่ยเขาจะเลี้ยงไหวไหม
แม่
ยิ่งแกเนี่ยกินเยอะด้วย
เราพูดถึงนะคะเบรกนี้พูดถึงซิงเกิลล่าสุดกันไปแล้วเอ็ม
อ่า
วี อย่างห้าสิบยังจะมี เอ็ม วี ไหมคะ
มีครับ
ออกออก on air หรือยัง
อ่ายังครับเพราะไปถ่ายพร้อมกับอ่าพร้อมกับอ่าหัวใจไก่แจ้
กำลังถ่ายทำ
ครับผม
ก็นำมาแล้วล่ะฮะเดี๋ยวคงได้ได้ดูนะ
อืม
อ๋อก็คือตอนนี้เสร็จแล้วเสร็จ
ให้
เสร็จเสร็จ
แล้ว
เสร็จ
เสร็จแล้ว
<laughs> เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับ
ใช่ไหม
เรียบร้อยอ่ะ
เสร็จแล้ว
แหม
ถ้าอยากดูก็ติดตามได้ที่นี่เลย
ใช่ครับ
คือแบบว่าตื่นเต้นทีไรเนี่ยโอ้ยจะเป็นจริงตลอดเลย
นะคะ
<laughs> เสร็จแล้ว
ท่านผู้ชมคะสามารถทักทายมาได้นะคะทาง เอส เอ็ม เอส ด้วยว่าอยากดู
ครับ
เอ็ม วี มากแล้วเดี๋ยวทางคลื่นเราเนี่ยให้ดูก่อนเลยค่ะทาง
อ่า
ดับเบิลยูดับเบิลยู
ใช่
ดับเบิลยู ดอท ธนบุรี ดอท ที วี นะคะส่งเอส
ครับผม
เอ็ม เอส มา request กันเยอะ สี่แปดตองหนึ่งสองห้า
เฮ้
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 อ่า
ไม่ทันเลยเมื่อกี้
เกือบลืม
ทันค่ะ
เฮ้ไม่ทันเมื่อกี้
เป็นไงบอกแล้วว่ากิมมิคของเรานะฮะไม่ธรรมดานะครับแต่ในช่วงนี้เบรกนี้เนี่ยอยากให้ร้องเพลงปิดเบรกให้เราหน่อยดีกว่าจะโชว์เพลงอะไรดีครับในเบรกนี้
ทันด้วย เก็บไว้เบรกหน้าไหม
เพราะมากเลยครับผม
ยัง เก็บอุบไว้เบรกหน้าดีกว่าค่ะเพราะว่าเบรกหน้าเราจะมาพูดคุยถึงเส้นทางชีวิตบนสายทางบันเทิง
อ๋อ ครับผม
วงการเพลง
ครับ
เริ่มเดินจากที่ไหนและมีอนาคตต่ออย่างไรช่วงหน้าค่ะ
เฮ้ย แกปูได้ตื่นเต้นเร้าใจมากจะเป็นอย่างไรนั้นครับคุณผู้ชมครับช่วงหน้าเจาะกันลึกๆกับธนบุรีวาไรตี้ครับผม
จริงเหรอ
เสียดายนะ เพลงนี้พวกผู้ชายไม่ได้ฟัง แต่พวกเธอก็ฟังหน่อยก็แล้วกันนะ
เออมึงสั่งรอไว้เลยนะ เฮ้ยเดี๋ยวกูไปแป๊บนึงส่งเมียเสียเวลาชิบเป่งเลยว่ะ
เพลงนี้น่าเสียดายผู้ชายไม่ได้รับฟัง สิ่งที่ผู้หญิงเขามีเขาเป็นเช่นไรกันบ้าง ผู้ชายงี่เง่าเขาอกเข้าใจไม่ได สักอย่างบางคนแย่จังบ่อยครั้งเอาแต่ใจตัวผู้หญิง ก็คล้ายกาแฟ จะอ่อนหรือแก่ก็ต้องอดทนคนให้ทั่ว รสชาติกลมกล่อมทั้งหอมทั้งหวานให้มันชัวชัว ต้องกวนกันก่อนจะร้อนหรือเย็นอย่าเห็นแก่ตัวถ้าคนไม่ทั่วกินไม่อร่อย ผู้หญิง ก็คล้ายรถยนต์ จะใช้ให้ทนต้องวิ่งถนนยางมาต่อย ต้องตั้งสติก่อนจะสตาร์ทชาร์จไฟกันหน่อย ละมุนละม่อมทนุถนอมใช้กันค่อยๆขับเร็วขับบ่อยน้ำมันก็เปลืองเครื่องก็พัง เพลงนี้ น่าเสียดายผู้ชายไม่ได้ เปิดฟัง ก็เลยไม่รับไม่เรียนไม่รู้อะไรสักอย่าง ผู้หญิงลึกๆรู้สึกนึกคิดเช่นไรกันบ้าง ผู้ชายได้ฟังสักครั้งเธอคงเข้า ใจ
กาแฟเมียชงกับกาแฟเด็กชงอ่ะมึงจะกินกาแฟอะไรวะ
มันอะไปติดเด็กร้านขายกาแฟสดทำไมฉันจะไม่รู้
ไม่อยากจะพูดว่ะมาว่ามันเป็นของตาย แต่มันเป็นของตายจริงนะเว้ย
เพลงนี้ น่าเสียดาย ผู้ชายไม่ได้ เปิดฟัง ก็เลยไม่รับไม่เรียนไม่รู้อะไรสักอย่าง ผู้หญิงลึกๆรู้สึกนึกคิดเช่นไรกันบ้าง ผู้ชายได้ฟังสักครั้งเธอคงเข้าใจ ก็เลยไม่รับไม่เรียนไม่รู้อะไรสักอย่าง ผู้หญิงลึกๆรู้สึกนึกคิดเช่นไรกันบ้าง ผู้ชายได้ฟังสักครั้งเธอคงเข้า ใจ
ทำไมแกไม่เลิกกับมันวะลูกแกก็ไม่มีอ่ะ
กูถามมึงจริงเหรอวะ มึงไม่เคยรักเคยสงสารเมียมึงบ้างเหรอวะ
เออ เออ ระวังมันจะสายเกินไปนะเว้ย
เออ
ฉันสงสารมันว่ะ
ฮะ สงสารมันเนี่ยนะ
สมเพชมันด้วย ถ้ามันไม่มีฉันแล้วมันจะอยู่ยังไง พ่อแม่พี่น้องมันก็ไม่มี ทุกวันเนี้ยก็เมาเหมือนหมาทุกวันอยู่ละ ผู้ชายอย่างมันน่ะจะคิดอะไรเป็น
แล้วมันจะคิดมากทำไมวะ ชนแก้ว
เออ